กูลืมอัดคลิปจริงด้วยไอ้เหี้ยการ์ด เรามาอัดคลิปกันใหม่อีกรอบหนึ่งเอาไว้โชว์ไอ้บุ๊ก มา Rider Jump Rider เอ้ยเฮ้ยมันจะปัดกูทำไมวะฮะ <coughs> Rider Jump Rider Kick นี่นะ ฟาดเลยการ์ดฟาดเลยเอาให้ยับ
ฟาดอยู่ฟาดอยู่
ฟาดเลยมึงกดค้างด้วยมันจะเป็น stack พลังเพิ่มขึ้นแล้วมันจะต้องใช้ stamina เว้ย
โอเค
แต่ว่าถ้ามึงจะเพิ่ม
มันเป็นทริกเหรอ
เออมันเป็น trick ถ้าเกิดมึงจะใช้ stamina มึงต้องถ้าเกิดมึงจะเพิ่ม stamina มีวิธีเดียวคือมึงต้องไปเดินไปฟาดแบบธรรมดา เดินไปฟาดแบบธรรมดากับอีกวิธีหนึ่งคือมึงวิ่งไปชาร์จแล้วมึงกระโดดขึ้นไปบนสูงยาแล้วมึงก็กดฟันจากข้างบนทีหนึ่ง มันจะได้มันจะได้พลังเพิ่มขึ้นคูณสอง เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวทำให้ดู อย่างเงี้ยฟันธรรมดาเนี่ยมันจะได้ stamina ขึ้น ถ้าเราฟันธรรมดา stamina มันจะขึ้น
หนืดมากตอนนี้หนืดมาก
เฮ้ยเย็ดเค
ลุย ลุย ลุยลุยวู
อย่าอย่าพยายาม้สู้ไอ้เหี้ยนี่อย่าพยายามกิ้งเชื่อกู
จัดไป
อย่ากิ้งถ้าเป็นไปได้ห้ามกิ้งเลย
อุ้ยเฮียแต่เลือดกูก็ลดอยู่ดีกูไม่ได้กิ้งเลยนะเว้ย
จริงเหรอ
เออ ทำไมวะ
นั่นน่ะสิมึงมึงลองมึงลองนึกดูดีๆมึงกดพลาดไปโดนปุ่มกิ้งบ้างเปล่า
ไม่โดนไม่โดนนี่กูกดแต่ปุ่มนี้อย่างเดียวเลย
อย่าออกจากวงอย่าออกจากวงวงนั้นอ่ะอย่ากดออกจากวงนั้นอ่ะ เอาไอ้เหี้ยกดว่าว นะงั้นกูคงต้องแบกแล้วแหละไอ้เหี้ยเกมเนี้ย กูคงต้องแบกอีกแล้วแหละนะใช่ไหม
ใช่
ยัดแค่ งั้นกูต้องปั่นแล้วกูต้องปั่นแล้วกูต้องปั่นแล้วเพราะว่ากูคนเดียวแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเท่ากับมีกูคนเดียวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ฟาดยับ เอาให้ยับเลยฟาดมันให้ยับเลย เดี๋ยวเพิ่มไม่นี่ก่อนตีดอกละหมื่นป่ะตีดอกละหมื่นไหม
เฮ้ยแต่มันลดเร็วมากเลยนะตอนเนี้ย
จริงเหรอ
เออดูดิ
งั้นมึงถอยไปไกลๆเลย มึงถอยไปไกลๆเลยเดี๋ยวมึงไม่ได้ของ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้ดาบเหี้ยนี่กูเคย
ยัดแค่ห้าหมื่นยัดแค่ดอกละห้าหมื่นคิดดูดิ ดอกละหมื่นถึงห้าหมื่นนะยัดแค่โหชิบหายเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนตอนนี้ stamina ไม่มี มึงอย่ากดมึงอย่ามึงอย่ากดกิ้งก็พอ
กูเดินธรรมดา
มึงเดินธรรมดาแล้วอย่ากดกิ้ง คราวนี้เราไม่มีตัวฮิวให้แล้วนะเว้ย ไม่มีตัวฮิวให้เหมือนตอนนั้นนะเว้ย
ใช่
มันไอ้เหี้ยนี่มันก็ไม่ได้เอาฮิวมาชัวร์เลย
พุ่งทะยานพุ่งทะยาน พุ่งทะยานเรือไม่ได้ชิมนาการ
เอียฟาดยับไอ้ยัดแค่แม่งบินหลบกูเฉยเลย
เอือหนืดมากเลย
เกมเกมนี้ตีโอ้โหเหี้ยเราไวมากเลยนะเว้ยตีมันมาสองแล้วนะ นี่เราเริ่มเพิ่งจะเริ่มเลยนะเนี่ย
พุ่งทะยาน พุ่งทะยานพุ่งทะยานกูได้แค่หมื่นเดียวเอง
เออ
แค่ไม่โดนไอ้หนืดหนืดนี่ก็พอถูกไหมแค่ไม่โดน
ฟาดยั บเรียบร้อยสี่หมื่นยัดแค่มาดิครับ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 สองหมื่นมาดิครับ
พุ่งทะยาน
เก็บมึงเก็บไอ้นี่ไว้มั่งก็ได้นะ stamina เออ ไว้ชาร์จกับกูมา ชาร์จมาดิครับมามึงกดมึงคอยกงล้อจักไปเลยกงกงล้อไปเลยกงล้อไปเลยกงล้อไปเลย
ได้ รอแป๊บ แตกอยู่
มึง buff เหลืองมีเปล่า เอา buff เหลืองอะกดใช้ buff เหลืองแล้วกดแล้วกดเอตอนเอจานหมุนตอนนั้นอะ
ยังไม่มี
มึงกดกงจักหมุนตอนนั้นอะแม่งจะได้
หน้า
buff ละหมื่นเลย หมื่นถึงสี่หมื่นอะ
กดเหลืองก่อนเหรอ
กดเหลืองก่อนแล้วค่อยใช้ buff เหลืองมาแล้วมึงก็กดไปเลยเพราะว่ามันจะ buff อยู่ตลอดเวลาละเหลืองมาขึ้นหมื่นตลอดกูบอกเลยดอกละหมื่นดอกละหมื่น กดเหลืองไว้ก่อน เห็นเหลืองเมื่อไหร่มึงเตรียมนิ้วกดกดเหลืองไว้ก่อนเลย ฟาดยับนี่อ่ะเหลืองกูมาแล้วเหลืองกูมาแล้ว ฟาดดอกละหมื่นดอกละหมื่นดอกละหมื่น ดอกละหมื่นห้ายัดแค่ฟาดเอาให้ยับ
เฮ้ยเหลือหลอดเดียวแล้ว
ฟาดเอาให้ยับสามหมื่นเอาดิครับมาดิครับฟาดยับมาดิครับอืมสองหมื่น นอนแล้วนอนแล้วมันนอนแล้วมันนอนแล้วหมื่นห้าห้าพัน แปดบาทแปดหมื่นนะแปดหมื่นยัดแค่ แปดหมื่น เจ็ดหมื่นดับเรียบร้อยโคตรไวเกมนี้
ตายแล้วโว้ ยวู้
โอ้ยเกมนี้มึงเป็นงานมากเลยการ์ด นี่แหละลุงนี้มึงเปลี่ยนมาใช้นี่ตั้งแต่แรก
แต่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 ก็จะตายแล้วเหมือนกันแต่แต่ดีกว่าตาเมื่อกี้หน่อย
มึง ดูเลือดกูไอสัตว์ไม่กระดิกเลย
เออใช้บัฟอะไรวะ
ฮะ
ของมึงอ่ะ
ไม่เกี่ยวใจล้วนๆ
ไอ้เหี้ยแม่งเออ
ใจล้วนๆกูสู้มานานแล้วตัวเนี้ยกูสู้มาเป็นสิบสิบรอบเลย อย่าไปกูอุ้ยเหี้ยกูไม่ได้ของโคตรเกลือเลย
โอ้ได้มือเดิม
เฮ้ยเฮ้ยได้อะไรอ่ะ โอ้ได้หลับโล่ไม่ได้อยากได้อะกูอยากได้ชุด
ได้อะไร ได้ชุดว่ะได้เสื้อ
กูอยากได้ชุด้
อู ยไอ
ไอ้เหี้ยสจอสโนยัดแค่อยากกับจอสโนเลย
จอห์นสโน
調子はどうですか？
เอาไปอวดไอ้บุ๊กเอาไปอวด